สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับคนงามอีกแล้วนะคะ คนงามมาในกางเกงขาสั้น เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้ากันได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้มาพักอยู่พัทยาค่ะพี่น้อง โรงแรม Amari เด้อค่ะเด้อ ใส่ขาสั้นไปหาอ่อยเหยื่ออยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> บ่ได้จักคนหรอกค่ะ อ่อย อ่อยซื่อๆค่ะ บ่ได้จักคน เขาสิว่า โอ้ย ขาใหญ่แท้เนาะ เขาสิว่าเด้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้จักคนค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาโชว์ห้องอีกแล้วค่ะ แต่ว่าโชว์คนสวยนำนะคะ คนสวยก็อยากออกกล้อง <laughs> อยากออกกล้อง อยากออกกล้องนิดนึงค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มาค่ะ มาโชว์ห้องอีกแล้วค่ะ มีความอยากโชว์ โรงแรม Amari นะคะ พี่น้อง พัทยาค่ะ หลังจากที่เฮาพักอยู่ระยองสองคืนเนาะจ๊ะ เมื่อคืนนี้พักอยู่โรงแรมมาริออตค่ะ มาริออตระยองฮิค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาพัทยาเด้อค่ะ ไม่ใช่พัทยาฮิเด้อ <laughs> พัทยาเหนือค่ะ มื้อนี้มาพัทยาเหนือเนาะ แม่นบ่ น่าสิแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมอะไรนะ ฮอลิเดย์เหรอ แม่นบ่ ยายก็จำบ่ได้ เมื่อกี้เห็นนั่งรถผ่านนี่คนเพ่นพ่านหลายๆหม่องนะเนาะ หม่องเดินนะ หม่องย่างนะ รู้สึกว่าคึกคักอยู่ตรงนั้น ยายสิลงไปย่างอยู่ดอกพี่น้อง ไปย่างเบิ่งอยู่ดอก บ่เคยย่างอัน ที่แบบว่ายามกลางคืนจักเทื่อเนาะ หยังก็ถนนคนเดินนะ วอลสตรีทนะแหม ตรงพัทยานี่เฮาย่างย่างย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแหมพี่น้อง ยายก็บ่เคยไปย่างจักเทื่อดอก เมื่อกี้ยายว่าสิย่างลงไปอยู่ แต่ว่าก็สิกล้าย่างบ่ล่ะ มีคนอยู่เด้อค่ะ มีคนเพ่นพ่านอยู่ คนก็ย่างหลายอยู่ แต่ว่ามันหันเป็นมืดๆอยู่ ยายก็ย้านอยู่เด้เนาะ นี่แหละค่ะ มาชมห้องนะคะ ชมห้องค่ะพี่น้อง มีน้ำสองขวด ให้น้ำสองขวด อุ้ย แก้วเพิ่นคืองามแท้ค่ะ ให้น้ำสองขวด แล้วคือแก้วงามแท้ แก้วใบหนึ่งน้องเอาไปใส่แล้ว แล้วก็มี อันนี้บ่เกี่ยวกันเด้อค่ะ <laughs> อันนี้คือกล่อง <laughs> กล่องมาไว้แต่ใส่ข้าวให้น้องกิน บ่เกี่ยวกันเด้อจ้ะเด้อ พุ่นน่ะพี่น้องมาเบิ่งห้องนำกันค่ะ ทีวีบ่ได้เปิด เปิดแค่อันนี้มันซื่อๆนะพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนั้นงามงามค่ะ อันนี้ยายอยู่อีกฝั่งทางหนึ่งค่ะ ฝั่งทางนั้นบรรยากาศยามกลางคืนนี่สวยหรูอีหลีค่ะพี่น้อง แสงไฟนี่ โอ้ย งามคัก นี่แหละค่ะ ห้องเพิ่น มันสิมีสองเตียงเนาะ เสียงลุงค่ะ เสียงลุง ลาว ลุงขับรถ ลาวคุยโทรศัพท์อยู่ข้างหลังบ้าน ลาวกินเบียร์ ลาวมานั่งกินเบียร์ นี่แหละค่ะ ห้องก็ได้เนาะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง โอ้ มีไฟฉายพร้อมด้วยเนี่ย หรูหราหมาเห่า โรงแรม Amari ค่ะ Amari พัทยาเด้อค่ะพี่น้อง กระเป๋าของยาย หลังจากที่เมื่อคืนนี้เฮานอนอยู่ระยองค่ะ ระยอง 2 คืน วันนี้เราย้ายมาพัทยาเด้อค่ะ พรุ่งนี้เฮาก็กลับกรุงเทพฯแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้กลับกรุงเทพฯแล้วจ้า มา 2 มื้อแล้ว 3 มื้อแล้ว อยู่ระยอง 2 คืนค่ะ นี่ห้องหน้า ห้องข้างในห้องน้ำนี่พี่น้อง ห้องกว้างกว้างนี่แหม โอ้ย เฮ็ดงามค่ะ ห้องสกุชชี่แหม อ่างสกุชชี่ว่าซั่น ห้องสกุชชี่อ่างเพิ่นว่า สิได้ลงเล่นอยู่ดอกมื้อนี้ ลอยน้ำอยู่ในนี่บ่ วันนี้ดอกคือฮ้อนแท้เนาะ มื้อนี้พัทยา ตอนเฮามาจากระยองฝนตกเด้อจ้ะ แต่ว่าหลังจากที่เฮามาฮอดแล้วเซาตก โอ้ย ดีคักกะจังว่า ยายละมักมัก อันนี้คือห้องอาบน้ำค่ะนี่ ห้องอาบน้ำก็ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลอยู่ มันเป็นขวดแชมพูสองสามขวดแชมพู ขวดสบู่นะนี่ นี่ยายระวังแต่ฝักบัวนี่เลยนี่ ถ้ายายกดผิดนี่ก็หดหัวยายอีกคือเก่าเด้นี่ <laughs> ปิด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  มันสิหดหัวคือว่านั่นนะ ยายหันเทื่อยายมือไปกดผิดพี่น้อง โอ้ย มันแย่งคนงามกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้คนงามอยู่ในกระจก แต่แดบ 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 <laughs> คนงามในกระจกค่ะมื้อนี้ โอ้ย ใส่ไมค์เซลฟี่ เซลฟี่ เซลฟี่ <laughs> ใส่ไมค์เซลฟี่ อ้วนค่ะพี่น้องเอ้ย อ้วนหลายก็ได้เนาะ ยายก็ได้ สมมาอ้วนโพดอ้วนโพดเลยฮะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิลด ลดได้บ่พี่น้องว่าอ้วนหลายเนาะ โพดโพ เป็นตัดผมมาดีๆ บ่ได้ปล่อยพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย หัวก็ฟูๆ อะ คือจั่งสาอยู่ก็ฟูๆ เนาะ ผมก็ได้เฒ่าแล้ว ธรรมชาติ อ้าว ตกลงสิมารีวิวห้องหรือสิมาอันอีหยังเนาะพุ้นนะ อ้วนค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> พามาเบิ่งห้องพี่น้อง มื้อนี้ห้องโรงแรม Amari ค่ะ อันนี้คือห้องล้างหน้าแปรงฟันเฮานี่มีอ่าง อุ้ย เฮ็ดงามเนาะพี่น้องเนาะ อู้ย อยากได้ไปไว้เฮือนเฮาเด้ จะเป็นเฮ็ดงามค่ะ พุ้นนะ เฮ็ดจบเฮ็ดงามอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเนาะ เฮ็ดแบบพอแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮ็ดงามอีหลีค่ะ ตอนซ่อนค่ะงาม ใส่เสื้อแนวนี้แฮงอ้วนค่ะพี่น้องพุ้นนะ โพด <laughs> คันว่าใส่แนวนี้ยายก็อึดอัด แต่ว่าใส่แบบนี้สำบาย มันโล่งๆ โปร่งๆ เนาะ สิว่าแม่ม่านบ่ม่านเด้อค่ะนี่ คนอ้วนซื่อๆ <laughs> รีวิวให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง มา มา มาเที่ยวนำกันค่ะ มื้อนี้อยู่พัทยานะคะ โรงแรม Amari พัทยาค่ะ พี่น้อง มาเที่ยวนำกันจ้า มื้อนี้มาเที่ยวนำกันเด้อ นี่นะคะ ห้องนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด เพราะว่าจองแบบธรรมดาเนาะ ราคาถูกพร้อมเด้อค่ะนี่ บ่ได้แพง อยู่ในช่วงโปรโมชั่นของเพิ่น ถูกอีหลีพี่น้อง ถูก ถูก มีส่วนลด ถูกอีหลี บ่ได้แพงตามที่คิด เฮาคิดว่าโรงแรมหรูๆ เนาะ มันสิแพง มันบ่ได้แพงปานใดเด้อค่ะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ว่าจองเที่ยวแล้วเขาเจ้าแถมให้หรือว่าอีหยังนี่แหละ เพราะว่าเจ้านายเพิ่นเป็นผู้จองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถูกอีหลีค่ะ ยอมรับ เพิ่นเช่าสองห้อง ประมาณเท่าไหร่พี่น้อง 5,000 กว่าบาทนี่แหละค่ะ สองห้อง อีกห้องนึงน่ะใหญ่เด้อค่ะ เตียงเดียวนะ ห้องนั้นใหญ่กว้างใหญ่ ใหญ่กว่าห้องนี้ค่ะ ถือว่าห้องนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่ค่ะนี่ สองเตียงนี่ก็ถือว่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ ตามมาเที่ยวกันค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ